โอเควันนี้มาอยู่กับเกม โอเควันนี้มาอยู่กับเกม Pixel Painter โอเค มาวาดรูปดวงใจ ดวงใจแหละโคตรง่ายเลย ให้วาดรูปดวงใจ โอเค เดี๋ยววาด เอากดเพชรกดเพชร กดผิดใช่ไม่ได้เล่นนาน Pixel Painter ไม่ได้เล่นนานแล้ว อาจจะฝีมือตกหน่อย ดวงใจเหรอ ดวงใจ ดวงใจ ดวงใจเหรอ ดวงใจ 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 ดวงใจเหรอ ดวงใจเราจะทำเป็นคนถือดวงใจนะ คนถือดวงใจงั้นเหรอ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า จะทำเป็นแบบ ทำเป็นมืออะนั่นแหละทำเป็นมือถือใจ ถึงหัวใจให้นะ พร้อมเลย หัวใจให้ เดี๋ยววาดหัวใจก่อน เดี๋ยวมันจะ ไม่วาดไม่ได้โอ้ยเดี๋ยว ของจริงนี่ไม่กล้าทำแบบนี้เลยนะ เอาจริงๆเลยนะ นี่เป็น ไม่ใช่แล้ว ตือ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 ฝีมือตกมาก นิ้วกลางนี่ต้องยาวหน่อย มันไม่เหมือนอ่ะ โอ้ย มันไม่เหมือน คน ดูคนข้างๆวาดไข่สองฟองติดกัน มันเกี่ยวอะไรกับดวงใจสงสัยจะเอาวาด ไข่กำลังรักกันนะ สงสัยไก่เกิดมามีความรักแต่ไม่สำเร็จเลยออกไข่มาเป็น เลยต้องมาจีบกันเป็นไข่ ดูนิ้วกลางมันจะได้ตอนไหนเนี่ย นิ้วกลาง เฮ้ยไม่เอาดีกว่า หยุดแล้วหยุดทำรถ ทำให้มันได้ เยอะ เยอะ
23-21 ครับวันชัยจะเสิร์ฟยังไง มาครับ เสิร์ฟแร
เป็นไง รู้สึกได้เดี๋ยวเอาไม้เข้าปากก่อน ไม่ได้เข้าปากหรอกใกล้ๆปาก โอ้โห แรงเงาด้วยมีการแรงเงา มีการแรงเงาเกิดขึ้นอีกแล้ว เอาเข้มอีก เท่เท่ อุ้ย โอ้ยเอาที่ เอาไปเลย ทำหัวใจดวงเดียวนี่มันช่างนานขนาดนี้เลยแหละ สงสัยหัวใจมันเปรียบเทียบถึงความรักที่ต้องนานๆอะไรเงี้ย อันนี้มโนเอาล้วนๆเลยงานมโนมาเต็ม โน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 นัว นัวไปถึงไหนอะไรคือนัว แซ่บนัวอร่อยเลยนะ เดี๋ยวรอวาดเสร็จก่อน โอเค มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยว ว้าว โอเค อุ้ย เฮ้ยเราหน่อย โอ้ย อร่อยอุ้ย อุ้ย ฝีมือตกอ่ะ อุ้ยโคตรไม่ดีเลย โอ้ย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 คนนี้เอาให้ไม่ทัน ให้คนนี้ดีกว่าเละดีเราชอบความเละ เละมันดีตรงไหน เดี๋ยวเจอตาต่อไป จะโชว์เซียนให้ดู พวกนี้มันวาดกากกัน ต่อไปเราจะเจอคนเซียนนั่นก็คือ คนรวยช่วยสละไอ คนมาเลย ชุ แล้วมาดูกันว่าเราได้โจทย์อะไร แต่ว่ากัปตันอเมริกามันเป็นยังไงเนาะ กัปตันอเมริกาวาดมัวๆไปแล้วกัน ไม่รู้ว่ากัปตันอเมริกาเป็นยังไง วาดงี้แหละ กัปตันอเมริกาวาดยังไงวาดแบบตาเดียวแล้วกัน ขี้เกียจวาดแบบตามุงมิงงูฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะ
MCC Hall The Mall บางกะปินะครับ
โหดูคิ้ว
รอบชิงชนะเลิศนะครับระหว่าง Air Force ครับ คู่นี้เจอกับนครศรีมา The Mall BC
ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นไงเราไม่อยากวาดหู
ชนะไป 26-24 เมื่อสักครู่นี้เป็นฝั่งนครศรีมา The Mall BC
กัปตันอเมริกามันเสื้อไงเดี๋ยวขอวาดเสื้อก่อนเดี๋ยวขอคิดเสื้อก่อนว่ามันวาดไง โอเคเราได้แค่นี้แหละ โล่มันเป็นไงอะ โล่ โล่สีน้ำเงินไปแล้วกัน เราไม่ได้ชอบกัปตันอเมริกาขนาดนั้น เอ้า ฮะโล่มันรู้สึกไม่เหมือนเลย กัปตันอเมริกานี่ผมสีน้ำตาลไป สีน้ำ ไม่ใช่ เอานี้ดีกว่า เขาอาจจะตากแดดมา ก็ได้ มันไม่เหมือนอ่ะยิ่งวาดยิ่งไม่เหมือน คนไม่เหมือนเลย ไม่เหมือน มันไม่เหมือนเลยอ่ะไม่เหมือน
เดี๋ยวเอาสีอะไร
เฮ้ย ทำไมคนนี้มันวาดเหมือนนินจา เฮ้ยเพื่อน คนนั้น วาดตัวอะไรก็ไม่รู้เลย
มีปัญหา
ไม่รู้
ของใครฟ้าของใคร
ทุกคนอายุเท่าไหร่
อาร์มทีมหรือว่าไม่มี
อายุเท่าไหร่11
เพราะรุ่นมีอาร์มทีมจะ
โอ้52ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่ เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เท้าอินตาแกรน
วาดตัว มันก็ไม่ได้วาดอย่างนั้นน่ะ มันต้องวาดแบบอื่นแต่เราอยากวาดแบบนี้ อู้ยโลนี้ได้ อ๋อ มันต้องวาดอย่างนี้ อู้ เสียดาย ไม่ต้องมาเลย ไปส่งรถใครห้ามล่ะ อู้วาดคนนี้ละกันน่าจะสมบูรณ์สุดแล้ว วันนี้มีแต่โจทย์ยากๆอ่ะ โอเคเดี๋ยวออกกล้องกันก่อนให้ผู้โชคดีที่ได้ออกกล้อง ออกกล้องออกกล้องออกกล้อง ออกกล้อง โฆษณาเกมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย